วาย จะทำกุศล และบุญทานเราจงจัดการรับทานเอาไว้ เสียที่วัดเนี่ยของเรานี้ คงเป็นดีกันเสียเหลือหลาย มาสร้างกุศล กันเถิดนา เพราะศาลา ว่าหลังใหญ่ กำลังรอทานศรัทธา จากโยมที่มา สำเร็จมุ่งหมาย พระคุณเจ้า ท่านอาวาส ท่านบริพาทกับเราไว้ หวังศรัทธา จากญาติโยมที่จะเหนียวโน้มทุกนางนาย พอทศพล เอาวหิมพานส่งเสียงวันวาน กันเสียหาย ญาติโยมที่นั่งพัก ท่านจะได้รีปักคนละใบสองใบ
ขอบคุณ ขอบคุณ ท่านเจ้าอาวาสที่ให้โอกาสและทศพลมาใหม่ เป็นครั้งที่สอง ว่าปลื้มใจ ยินดีมากมาย ได้มารวมบุญ ว่าตอนนี้ ว่าตอนนี้แสดงเสร็จแล้ว เสร็จหรือยังเนี่ย
ยังยังไม่เสร็จลูกเราจะต้องไปรับพระเวสสันดร
ยังเหรอ ยังไม่จบเลย อ๋อต้องไปรับ
กับพระนางมัทรี
ยังไม่ไปรับใช่ไหม
จากป่าหิมพานต์เข้าสู่สถานวังเสีย
จะรีบหาสตังค์อะสิ
นี่เราจะออกจากพระนคร
มาแล้ว
เห็นไหม ว่า ขอกราบขอบพระคุณ
อ๋อเห็นแต่ตอนเป็นพระอภัย
พระสกนิกรผู้มีจิตศรัทธาบุญกุศล มารอที่จะบริจาคทรัพย์สินให้แก่เราและก็ลูกเอาไว้สร้างศาลาหลังใหญ่
ขอบคุณทุกท่าน ได้มารวมงานชมวันนี้แสดงทรงเครื่องทุกท่านเปรมปรีมากันมากมีที่วัดปลกโคราชนะ ก่อนจะไป ก่อนจะไปรับพระเวสสันดรเออมารับเอาพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียก่อนเออสักสี่ประการ อายุแท้ให้แค่ร้อย อายุแท้ ให้แค่ร้อยจะมากหรือน้อยอย่าต่ำกว่านั้นแม้วันนะ ทวี ให้มีสีสันและผุดพองผิวพรรณ ดังจันทร์เพลส่วนสุขะ ให้สุขขี ให้สุขทวียง อย่าวายเวล ให้สุขดีนะนั่นแลดูเด่น ให้สุขกระเด็น ดังดวงดาว ให้สุขแท้ อย่าแพ้ทุกข์จงเจริญสุข อย่าได้โศกเศร้า ให้สุขชะแลจนร่างกายแก่เฒ่าภาละชาวโคราชนั้นเล่า อย่าโรยนารา
สาธุ
พระน้องผุสดี เมื่อไพร่พลพรรคเพียบพร้อมแล้วก็อย่าช้าเลย รีบพาพระชาลีแม่กันหา ไปเถอะไปรับพระเวสสันดรที่เขาวงกฏ อย่าช้าอย่า ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน เสียวันนี้ ชวนพระน้องผุสดี เสด็จไป
อนิจจา เจ้ากรุงสัญชัยทั้งนางผุษดี เมื่อได้ชาลีกันหากลับมาเป็นไทยจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้เท่าชรา เอาเงินเอาทองของกินมาแจกชูชกกิแหลกท้องแตกดังว่า ถ้าเงินและทองพี่น้องไม่มาองค์พระราชาเก็บเข้าวังใน แล้วจัดขบวนไปรับองค์พระเจ้าเวสสันดรทั้งสองบังออนกันหานิไซ เจ้ากรุงสัญชัยก็ได้เสด็จออกไปรับองค์พระเจ้าเวสสันดร ทั้งหกกษัตริย์เมื่อต้องพัดภาคเมื่อถึงสำนักเศร้าสวงสะท้อนสลบสลายที่ในดงดอนทำให้เดือดร้อนถึงท้าวอินทา จึงบรรดาลมโยกฝนโบกขรพัด ทั้งหกกษัตริย์ก็คืนทั้งขานและพากันกลับยังกรุงพาลาปกครองไฟฟ้าจนสิ้นพระชน เวสสันตรามหาราชทานธรรมเพียรพยายามกระทำกุศลทั้งหมดสิบชาติเบื้องบาทยุบลกำเนิดอีกหนคือองค์พระสัมมาจบครบสิบสามกัน เมื่อพระเวสสันดรกลับยังกรุงศรีพีวิราชแล้ว ก็จะกลับชาติให้โยมฟัง เจ้ากรุงสัญชัยเมื่อสวรรคตกลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นพระเจ้าสุโธทนะ ส่วนพระนางผุสดีกลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นพระนางสิริมหามายา ส่วนพระเท่าชลาตาจุชกกลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นพระเทวทัต มาเป็นมารพระพุทธเจ้าในชาติต่อมา ส่วนพระนางมิตรดากลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นนางจินตมาวิกาและถูกแม่พระธรณีสูบตาย ส่วนพระนางมัทรีกลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นพระนางพิมพา ส่วนชาลีกลับชาติอีกครั้งก็มาเกิดเป็นพระราหุลส่วนกันหาอธิษฐานไม่ขอเกิดร่วมชาติกับองค์พระเจ้าเวสสันดร กลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นพระนางอุบลวรรณาต่อมาบวชเป็นพระภิกษุณีสำเร็จพระอรหันต์มีนามว่าพระนางอุบลวรรณาเถรีส่วนพระเจ้าเวสสันดรกลับชาติอีกครั้งก็เกิดมาเป็นพระเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารหรือองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในชาติต่อมาจบครบสิบสามกัน